เอากำไลกับ สร้อยเนี่ยค่ะประมูลมา
เป็นทองเคเหรอ
เขาบอกว่าทอง 18K มีเนื้อทองอยู่ในกำไลเนี่ยอยู่2 สลึงตอนที่เขาไลฟ์สดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีอันนี้หนักถึง2
อืมอืม
บาทเลยเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเป็นงานบริษัทเขาเขาเป็นบริษัทจิวเวลรี่เขาเปิดทำเองเขาแต่มีเนื้อทองเท่านี้เท่านี้อย่าได้อะมันใช่ค่ะเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะครับ
มันหลายชิ้นและเราประมูลอะทุกๆชิ้นอะราคาเหยียบหมื่นแล้วเราประมูลหลายหลายชิ้นแต่เขายืนยันว่าของเขาว่าไม่ใช่ของเก๊ไม่ใช่ของปลอมเป็นงานจิวเวลรี่ที่เขาทำจริงๆมีเนื้อทองผสมจริงๆหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้ว
ราคา เดี๋ยว
เอางี้สืบให้หน่อยได้ไหมคนในข่าวเนี่ยกระหล่ำเขาคือใครสืบแล้วเอาข้อมูลมานะคะ สืบแล้วไม่ต้องทะเลาะกันเพราะหนูขายเพชรแท้อยู่แล้วไม่ต้องทะเลาะกันเอาไปตรวจได้เลยคือสุดท้ายแล้วถ้าหนูขายแท้ไม่แท้ผสมกันพี่สามารถเอาไปตรวจได้ถูกไหมพอไปตรวจแล้วถ้ามันไม่แท้เนี่ยสามารถดำเนินคดีได้อยู่แล้วถูกไหม นะคะจ้างนักสืบเลย <laughs> ไม่หนูอยากให้คนในโซเชียลที่ดูหนูตอนนี้ สืบให้เพราะคอมเมนต์หนูเยอะหนูอาจจะอ่านได้ครบทุกคนหรือไม่ครบทุกคนต้องขอโทษด้วยนะคะ ค่าตรวจเท่าไหร่ค่าตรวจล่ะคะถ้าตรวจแล้วมันไม่แท้เนี่ยหนูจ่ายค่าใช้จ่ายให้ ออกข่าวช่อง7เขาไม่ได้บอกว่าเป็นใครนี่ เนี่ยสรุปแล้วนะคะค่าตรวจเนี่ยจะอยู่ประมาณ1,000 ถึง 3,000แล้วแต่แลบที่พี่อยากตรวจถ้าพี่ไปตรวจเพชรแล้วอุ๊ยเพชรร้านนี้มันไม่ตรงกับใบ cer ที่เขาออก พี่มาเอาเงินคืนได้เลยนะหนูให้2 เท่า รวมเลยค่ะกลุ่มผู้เสียหาย รวมเลยค่ะพี่แล้วเอาไปตรวจเอาหลักฐานตรวจด้วยนะ ใบ cer มาจากสถาบันไดมอนด์เพราะเขามีแลบไงเพราะเราก็ไปตรวจที่แลบเขาไงใครไปขาย3 ชิ้นแสนสืบมาให้หน่อยสิเขาไปซื้อจากร้านไหนแพงมากนะถ้าทองไมคอนกับหนูอ่ะขายชิ้นละหลักร้อยกับพันกว่าบาทแต่ 3-4 ชิ้นแสนไม่ใช่ร้านหนูนะคะ ทองไมคอนก็คือทองชุบใช่ค่ะเพราะเป็นการจิวเวลรี่หนูมีงานจิวเวลรี่ด้วยแต่ส่วนที่เขาซื้อชิ้นละเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยไม่ใช่ร้านหนูไงเขาซื้อที่ไหนอะพี่ไปสืบให้หนูหน่อยได้ไหมอะเขาไปซื้อแพงมากอันนั้นเขาไปโดนหลอกมาจากร้านไหนชิ้นละเป็นหมื่นเป็นแสนพี่สืบให้หนูหน่อยได้ไหมอันนี้จริงๆอันนี้เราคุยกันจริงๆได้เพราะว่าทองไมคอนหนูมีอันนี้บอกตรงว่าหนูมีทั้งทอง 9K 18K มีบ้างส่วนไมคอนมีแต่ไมคอนหนูขายแค่หลักร้อยแล้วเขาไปซื้อหลักแสนนะเขาซื้อที่ไหน <coughs> ซื้อหลักหมื่นอะนะคะซื้อหลักหมื่นอะเขาไปซื้อที่ไหนเพราะว่าหนูขายสินค้าหลากหลาย ประมูลหนูไม่ได้ประมูลหนูให้ F เลยถ้าเป็นร้านหนูอะราคาหลักร้อยหนูให้ F เลยให้คนชื่อกระหล่ำส่งสลิปมาเนาะ100,000เดี๋ยวหนูโอนให้100,000ที่เขาเสียไปใช่ไหมถ้าซื้อที่ร้านให้ทักแชทมาตอนนี้หนูรออยู่ตามกระหล่ำเลย จะได้งดดราม่าตามกระหล่ำเลยไม่ต้องสืบเองหรอกเพราะว่าสุดท้ายหนูติดต่อเขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นลูกค้าหนูแล้วหนูไม่เคยขายของแพงขนาดนั้นให้เขาเนี่ยทักแชทมาเลยหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะติดต่อไงกดบล็อกกระหล่ำฉันไม่ได้บล็อกกระหล่ำกระหล่ำคือใคร เธอฉันไม่ได้บล็อกกระหล่ำเธอเอาจริงๆฉันไม่ได้บล็อกกระหล่ำกระหล่ำอยู่ไหน เธอเอางี้เขาต้องดูอยู่แล้วใช่ปะล่ะคนชื่อกระหล่ำอ่ะถ้าเขาดูอยู่แล้วอ่ะ จริง ๆ บ้านเขียวอ่ะเขาต้องมีใช่ปะเอางี้ปัญหาเนี่ยการที่เราขายทองไมคอนเนี่ยสรุปหนูไม่ได้ขายของปลอมค่ะ พี่ฟังนะหนูขายทุกอย่างตั้งแต่ของถูกและของแพงถูกไหมหนูขายตั้งแต่ของถูกและของแพง แต่คนชื่อกระหล่ำเนี่ยเขาซื้อสินค้าที่เป็นทองไมคอนถูกไหมแล้วเขาบอกว่าเนี่ยสินค้าของเขาอ่ะเหมือนจะไม่ใช่ทองแท้นะ จากที่ดูในคลิปที่ว่าเขาตรวจอ่ะ นะคะไม่ใช่ทองแท้ แต่ทีนี้เขาซื้อชิ้นละหมื่น ชิ้นละหมื่นเลยนะพี่มันแพงมากเลยนะ ชิ้นละหมื่นอ่ะมันแพงมากเลยนะ ถูกไหม ซึ่งพอมันเป็นราคาที่แพงเนี่ยคนก็ต้องงงว่าเอ้าถ้าแพงขนาดนี้ทำไมไม่ได้ทองแท้ถูกไหมแล้วหนูก็งงว่าทำไมเขาไม่ได้ทองแท้เพราะทองไมคอนร้านหนูขายหลักร้อย ไม่หนูพูดว่า 18K ไมคอนแต่ประเด็นคือเขาซื้อที่ไหนราคานั้นอ่ะเพราะราคานี้ไม่มีร้านหนูถ้าแค่ทองไมคอนอ่ะเป็นงานจิวเวลรี่อ่ะฝัง Swarovski ฝังคริสตัลอ่ะหนูขาย1,000กว่าบาท 2,000 บาท กะที่เขาโพสต์ว่าเขาเนี่ยขายเป็นหมื่นเนี่ยเขาซื้อที่ไหนอันนี้ไม่ใช่กับหนู นะสรุปไม่เกี่ยวกับร้านหนูเพราะหนูไม่เคยขายราคานั้นขอสลิปการโอนได้ไหม พี่ขอสลิปการโอนได้ไหมอ่ะ ที่ว่าเขาซื้อเป็นแพงๆอ่ะ พี่ขอสลิปการโอนเขาได้ไหมถ้าใครขอมาได้ถ้าใครขอมาได้นะสลิปการโอนนะหนูมีรางวัลให้ด้วยเพราะหนูก็อยากรู้เหมือนกันทองไมคอนคุณซื้อได้เป็นหมื่นเลยเหรอถูกไหมหนูอยากเห็นอันเนี้ยอยากเห็นสลิปหนึ่งคนเราจะขายทองไมคอนก็ไม่ได้ผิดคนเราจะขายของถูกก็ไม่ได้แปลว่าผิดทอง 9K จะเกรดต่ำหรืออะไรก็ไม่ได้แปลว่าผิดเพราะทุกคนขายกันทั่วประเทศไทยถูกไหมไม่ใช่ร้านหนูร้านเดียวใน TikTok แต่ทีเนี้ยหนูอยากเห็นสลิปเอาสลิปไหมอ่ะเอาสลิปได้ไหมอ่ะ